สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ รับเติมเกมเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Mobile eFootball Honkai Star Rail Genshin Impact และเกมมือถืออื่นอีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกมนะฮะ ลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะ สามารถที่จะ add ไลน์ทักไปหาร้านจอห์นชาวไร่ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือในราคาถูกและปลอดภัยอย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า WutheringWaves ว่ากันว่าเกมนี้นะครับ อาจจะมาคว่ำ Genshin Impact ล้ม Honkai Star Rail กระทืบ Solo Leveling และตะบันหน้าเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเกม WutheringWaves นี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว Open World Action arpg สุดล้ำจากค่ายคุโระเกมสตูดิโอโดยจะเล่าเรื่องราวของโลกที่มีชื่อว่าโรเวอร์หลังจากเกิดภัยพิบัติเมื่อร้อยปีก่อนนะครับ ได้มีสิ่งชีวิตที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นและทำลายล้างอารยธรรมของมนุษย์ นี่คือยุคแห่งความหวังเมื่อเหล่าลูกหลานจากกลุ่มผู้รอดชีวิตได้เริ่มก่อสร้างบ้านเมืองจากซากปรักหักพังนี้นะครับ และวางแผนร่วมมือกันในการฟื้นฟูอารยธรรมของมนุษยชาติให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของเกม WutheringWaves นี้นะครับ นอกจากระบบการต่อสู้แล้ว ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะ อย่างเช่น ระบบการสำรวจโลก ระบบการสร้างตัวละคร ระบบความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครและอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ และเกมนี้นะครับได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดีจากนักวิจารณ์ โดยยกย่องถึงระบบการต่อสู้ที่สนุก ระบบโลกที่กว้างใหญ่และกราฟิกที่สวยงาม ส่วนระบบการต่อสู้นะครับจะเน้นไปที่การใช้ Echo เป็นหลัก ผู้เล่นสามารถใช้ Echo โจมตีศัตรูหรือสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ ระบบการต่อสู้ยังมีความหลากหลายด้วยการใช้อาวุธประเภทต่างๆนะครับ อย่างเช่น ดาบธนู ปืน และอื่นๆนะครับ โดยผู้เล่นสามารถใช้ Echo โจมตีศัตรูได้หลายวิธีด้วยนะ อย่างเช่น โจมตีโดยตรง ยิง Echo ใส่ศัตรู หรือสร้างสิ่งก่อสร้างจาก Echo เพื่อโจมตีศัตรู ระบบการต่อสู้ของเกม WutheringWaves นี้นะครับ มีความท้าทายพอสมควร ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ทักษะและกลยุทธ์ในการต่อสู้กับศัตรู ส่วนระบบโลกนะครับ มี map ค่อนข้างกว้างและก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ ผู้เล่นสามารถสำรวจโลกได้อย่างอิสระ โลกของเกมเนี่ยจะเต็มไปด้วยสถานที่ต่างๆ มากมาย เช่น หมู่บ้าน เมือง ป่าและทะเลทราย โดยผู้เล่นนะครับสามารถพบเจอ เอ็น พี ซี ต่างๆ มากมายในโลกของเกม ซึ่ง เอ็น พี ซี เหล่านี้นะครับจะให้ภารกิจและข้อมูลต่างๆ กับผู้เล่น ระบบการสร้างตัวละครของเกม Wuthering Waves นี้นะครับมีระบบการสร้างตัวละครที่หลากหลาย ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครได้ตามต้องการเลยนะ สามารถเลือกเพศได้ รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าและอาวุธของตัวเองได้ด้วยนะครับ สรุปความน่าเล่นของเกม Wuthering Waves นะครับ โดยรวมแล้วเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกม action rpg เนาะที่มีคุณภาพสูง ตัวเกมมีระบบการเล่นที่หลากหลาย และค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว มีกราฟิกที่สวยงามและตัวเกมเนี่ยนะครับมีเนื้อเรื่องที่สนุกและน่าติดตามมากๆเลยนะ และข่าวดีครับเกม Wuthering Waves นี้นะฮะจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้แล้วนะ ก็นับเวลาถอยหลังได้เลยเนาะเหลือเวลาอีกแค่ประมาณไม่ถึงอาทิตย์และเล่นได้ทั้ง iOS Android และมีเวอร์ชัน pc ด้วยนะครับ สเปคมือถือและ pc ที่แนะนำในการเล่นเกม Wuthering Waves นี้นะครับ ก็ตามหน้าจอนี้เลยนะ เริ่มกันที่ระบบ iOS ก่อนนะครับ ขั้นต่ำ iOS ควรที่จะเป็นเวอร์ชันสิบสาม iPhone สิบเอ็ด iPad Gen เก้า นะครับ ส่วนสเปคที่แนะนำนะครับ iOS ควรที่จะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ขึ้นไป iPhone สิบสาม iPad mini หก iPad Air ห้า RAM สี่ จิก และควรมีพื้นที่ว่าง สิบสอง จิกด้วยนะครับ ส่วนระบบ Android นะครับ ขั้นต่ำ Android เวอร์ชันเจ็ด Snapdragon แปดสามห้า MediaTek จี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง สเปคที่แนะนำนะครับ Android ก็จะเป็นเวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไปเนาะ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เอ็ม ที Dimensity แปดพันสามร้อย RAM แปด จิก และควรมีพื้นที่ว่าง สิบสอง จิกนะครับ ส่วนเวอร์ชัน pc เนี่ยนะครับ ขั้นต่ำ Windows สิบ หกสิบสี่ บิต Intel ไอ ห้า Gen เก้า หรือ Ryzen สองพันเจ็ดร้อย การ์ดจอ GeForce หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หรือ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ส่วนสเปคที่แนะนำนะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตขึ้นไป ซี พี ยู Intel ไอ เจ็ด Gen เก้า หรือ Ryzen สามพันเจ็ดร้อย การ์ดจอ GeForce สองศูนย์หกศูนย์ หรือ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที RAM สิบหก จิก และควรมีพื้นที่ว่าง ยี่สิบห้า จิกะไบต์นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเกม Wuthering Waves นะ ตอนนี้มีการลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้านแล้วนะครับโหโคตรเยอะเลยเนาะ โดยในหน้านี้นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนที่ Register ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนไปด้วยล่ะ ซึ่งลิงก์เว็บไซต์นี้นะครับก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะ สิ่งที่เราจะได้ตอนเกมเปิดเนี่ยนะครับ ก็ของรางวัลตามนี้ทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้ก็ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นพวกของอัปเกรดตัวละครเนาะ แล้วก็เพชรตั๋วสุ่มกาชาอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ครับสิ่งที่ควรจะทำก่อนเกมเปิดก็คือกิจกรรมนี้ครับ มันคือกิจกรรมสุ่ม Echo ซึ่ง Echo เนี่ยถ้าจะให้อธิบายอย่างง่ายๆเลยนะ ก็คือ Artifact ที่ใส่กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะแจก Echo ในระดับ ห้า ดาวนะ แต่ว่าเป็นการเลือกนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้อีกทีนึงเนาะว่าควรที่จะเลือก Echo ใบไหนดีนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับก็จะหมดลงในวันที่ หก มิถุนายน ก็เหลือเวลาอีกนานเลยเนาะเราก็กดตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้เนาะในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกตัวละครได้ด้วยนะเขาก็จะมีให้เลือกตัวละครผู้หญิงหรือตัวละครผู้ชาย ส่วนตัวผมก็เลือกตัวละครหญิงไปนะครับ เพราะว่างานดีซะเหลือเกินนะ Enter ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนาะก็ให้เราคลิกตรงที่ Register Now เพื่อที่จะลงทะเบียนก่อนนั่นเองนะครับ ด้านบนเนี่ยก็ให้เรากรอกอีเมลของเราไปนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะเขาก็จะส่งโค้ดมาให้เมลที่เรากรอกไปด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็เอาโค้ดมาใส่ตรงช่องนี้เนาะช่องต่อมาตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นรหัสผ่าน ช่องที่ สี่ ก็ใส่รหัสผ่านอีกทีนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วย แล้วก็คลิกคำว่า register หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กรอกเมลด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย ติ๊กถูกตรงนี้ครับแล้วก็ sign in ได้เลย พอ sign in ไปแล้วนะครับเขาก็จะให้เลือกเซิร์ฟผมขอแนะนำว่าให้เลือกเซิร์ฟ C นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่หน้าตานี้นั่นเองนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีพวกกระเป๋าก็คือการ์ดที่เราสุ่มได้มานั่นเองนะครับของผมก็ค่อนข้างมีเยอะนะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น mission นะครับ มันก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ ภารกิจประจำวัน ตรงนี้ก็จะเปิดทุกวันเลยนะครับ quest ด้านบนสุดเนี่ยนะครับ พอเรา login มาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเสร็จให้โดยอัตโนมัติเลยนะ อันที่ สอง กับอันที่ สาม ตรงเนี้ยคือเราต้องแชร์การ์ด Echo ให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็ให้เราเลือกการ์ดนะครับที่เราต้องการจะแชร์เนาะนะครับไปไหนก็ได้ แล้วเราก็กดแชร์ได้เลยครับ สามารถที่จะแชร์ไปบน Facebook ได้ หรือจะคัดลอกลิงก์ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้น Copy ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เอาไปวางใน ไลน์ ก็ได้ หรือช่องทางอื่นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนของเรามาคลิกที่ลิงก์เราอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งภารกิจที่ สอง กับที่ สาม เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ แชร์เว็บอีเวนต์เราก็กดแชร์ตรงนี้ได้เลย เราก็อาจจะแชร์ไปบน Facebook ก็ได้นะ ส่วนอันต่อมานะครับ ด้านล่างมันก็จะมีภารกิจ special ซึ่งภารกิจตรงนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ มันจะทำได้ครั้งเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะ มันก็จะเป็นการติดตามช่องทางต่างๆ ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube Facebook TikTok เข้า Discord ของเกมเนี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำให้เรียบร้อยก็แล้วกันเนาะ ส่วนภารกิจที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการแชร์ให้เพื่อนของเรามาคลิกที่ลิงก์เราอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับ ไปวางในช่องทางไหนก็ได้ ใน Facebook ใน ไลน์ อะไรก็ได้ ที่เพื่อนของเราสามารถกดมาที่ลิงก์ของเราได้นั่นเองนะครับ อย่าลืมมาทำนะครับ ตรงเนี้ยทุกวันนะ สามารถทำได้วันละสี่ภารกิจนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงเนี้ยครับ remaining Attempt ก็คือจำนวนกาชาที่เราจะสุ่มได้นะครับแล้วก็มา summon ตรงนี้ได้เลยเนาะซึ่งของผมก็ทำไปหมดเรียบร้อยแล้วเลยไม่ได้สุ่มให้เพื่อนๆดูเลยแล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับมันมีล็อกด้วยนะว่าเราต้องการใบไหนนั่นเองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันและนี่ก็คือไกด์แนวทางการ์ด Echo ที่แนะนำให้เลือกหรือการ์ด Echo ที่ดีๆนั่นเองนะครับมันก็จะมีอยู่สามอย่างนี้นะก็จะมีนกม่วงเนาะไอ้หน้าดาวแล้วก็ไอ้หน้าดาวถือกระบองจำสามการ์ดนี้ไว้ให้ดีนะครับถามว่าทำไมเขาแนะนำถึงให้เลือกสามการ์ดนี้ล่ะเพราะว่ามันเป็น Echo ที่ค่อนข้างเกิดน้อยมากๆหรือหายากมากๆนั่นเองนะครับมันจะทำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถฟาร์มหา Echo ในระดับสูงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะพูดง่ายๆก็คือคือมัน drop ยากอ่ะเขาก็เลยแนะนำเป็นสามการ์ดเนี่ยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวซึ่ง Echo ในแต่ละใบเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมี cost หนึ่ง cost สอง cost สามเนาะแล้วก็มันมีเป็นสีเขียวสีม่วงสีทองด้วยนะถ้าอธิบายแบบเข้าใจง่ายเลยนะการ์ดที่ดีๆเลยนะมันควรที่จะเป็น cost สามในระดับสีทองนะครับนี่ของผมก็มีแล้วนะไอ้หน้าดาวนกม่วงส่วนไอ้หน้าดาวถือกระบองเนี่ยรู้สึกว่านี่ครับแต่ว่ามันเป็นระดับฟ้าเนาะก็อย่าลืมมาทำกันแล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมสุ่ม Echo เนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยนะอ้อแล้วก็เกมเนี่ยนะครับเบื้องต้นทราบข่าวมาว่าจะยังไม่มีภาษาไทยเข้ามานะครับแต่เขาเนี่ยมี plan ในอนาคตว่าจะนำภาษาไทยเข้ามานะแต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนนะครับแต่มีแน่ๆล่ะในช่วงเกมเปิดก็เล่นภาษาอังกฤษไปก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับไป ละ